คลิปนี้พาทุกคนมาส่องคลิปของ V Magazine ค่ะ ล่าสุดนะคะ V ได้เผยปกแข็ง และก็นิตยสารของน้องลิซ่าเปิดเผยออกมาค่ะทุกคนที่เรียกว่าสวยงามมากๆ และเขาก็บอกว่าเหลืออีก 8 วันเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะกล่าวคำว่าสุขสันต์วันตรุษจีนและก็ V ค่ะ ก็ได้ทำงานเบื้องหลังเพื่อสร้างสิ่งพิเศษสำหรับคุณ นั่นคือฉบับ Deluxe Edition ของ V ฉบับ 152 นำโดยน้องลิซ่าฉบับปกแข็งเคลือบมัน 3 ชั้นนี้ เป็นมากกว่านิตยสาร มันคือของที่ระลึกเปิดอ่านเพื่อสำรวจทั้ง 4 ฤดูกาลของน้องลิซ่าค่ะ โอ้โห ซึ่งเขามีการวางจำหน่ายที่เฉพาะ Spotify ของ V เท่านั้นนะคะ สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็คือจะเป็นปกมันใดๆ เปิดมาคือสวยมาก ทั้ง 4 ปกนะคะ อยู่ในปกแข็งปกเดียวนี้เลิศจริงๆค่ะ พร้อมกับบทสัมภาษณ์ของน้องลิซ่านะคะ และก็น่าจะมี option เยอะมากมาย อันนี้คือการ spoil เท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะแม่ๆก็จัดกันได้นะจ๊ะ ปก limited คือสวยเวอร์ ใครอยากมีก็เก็บไว้นะคะ รีบคว้าไว้เลย ใครไม่ไหวก็ปกธรรมดาก็ได้ค่ะ เป็นแบบที่ถูกอกถูกใจแล้วก็เลือกตามความเหมาะสมนะคะ ล่าสุดฝากทุกคนไป engage ให้กับ V Magazine ด้วย และล่าสุดค่ะเกี่ยวกับ The White Lotus Season 3 นะคะ ล่าสุดแฟนคลับเขามีการเปิดเผย merch ของ The White Lotus Season 3 มาแล้วค่ะทุกคนที่เรียกว่าสวยมาก คือจะมีการเขียนไทยแลนด์นะคะ แล้วก็ The White Lotus เลยทีเดียวทำสี matte ได้สวยมากเลยนะคะเนี่ยเทาๆครีมครีมนะคะ สีฟอกประมาณนั้น ซึ่งไม่แน่ใจรายละเอียดนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่านี่คือภาพหลุดของ The White Lotus X Abercrombie Collab Abercrombie เนี่ยค่ะนี่ก็คือเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งนั่นเองนะอย่างไรก็ติดตามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์ที่แนว street ครองใจวัยรุ่นเลยทีเดียวล่ะ เดี๋ยวถ้าทราบแหล่งที่ pre-order หรือว่าสั่งซื้อนะคะแอดจะรีบนำมาเม้ามอยจ้า ต่อมาค่ะทุกคนพูดถึงแม่โดจาแคทนะคะ ที่มีข่าว collab กันข่าวลือช่วงนี้นะคะ ล่าสุดแฟนคลับของโดจาแคทตื่นเต้นกว่าเราอีก ถึงขั้นเอารูปไปตั้ง Head Community นะคะนั่นเลิศมาก เขาก็รอติดตามเช่นกันพวกเราก็รอติดตามเช่นกันนะคะ ว่าข่าวลือนี่จะเป็นจริงหรือไม่ จับตามองทุกวินาทีอยู่ค่ะอ้าวซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะแม่ๆฝากทุกคนไป engage ที่ IG ของ V กันด้วยค่ะ
Kiss me under the Paris twilight. Kiss me. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. Ooh, green eye French boy got me tripping.